การสนับสนุนครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
เรามองเห็นกีฬาทุกทุกประเภทสำคัญที่สุดนะครับในประเทศไทย โดยตัวแทนของซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยเรามองว่าซูเปอร์สปอร์ตเป็น retail ที่สนับสนุนเรื่องการขายอุปกรณ์กีฬาทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะกีฬาทั้ง running ฟุตบอลหรือแม้กระทั่งเทนนิสที่เราทำกิจกรรมวันนี้นะครับเรามองเห็นว่าเป็นจุดที่สำคัญเราเลยมองว่าการจัดกิจกรรมให้ลูกค้าเรานะครับได้มา เสริมสร้างทักษะในการเล่นได้ลองอุปกรณ์ได้ลองผลิตภัณฑ์กับแบรนด์นะครับกับทางคุณแทมมี่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เราจะขยาย business ต่อต่อไป นะครับแล้วก็เรามองว่า กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างให้ ตลาดเห็นภาพเห็นภาพรวมของตัวกิจกรรมกีฬาเหล่านี้เยอะขึ้นนะครับอยากให้ทุกๆทุกเสาร์อาทิตย์ทุกๆ weekend เนี่ยเข้ามาจอยกันนะครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเหล่าโค้ชเหล่านักกีฬาที่เป็นนักกีฬาชั้นนำของประเทศนะครับ
อืม
ก็เป็นเรามองเห็นจุดนี้เป็นจุดสำคัญ
อืมที่ผ่านมาก็คือสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องแล้วครับแล้วก็เอ่อครั้งต่อๆไปอะครับเอ่อจะมีการสนับสนุนแบบยังไงบ้างครับ
ครับ ในในปีนี้เราทำมาทุกหลายๆประเภทกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกระทั่ง running เรามี running connect นะครับที่เป็น กีฬาวิ่ง city run ทุกๆเย็นวันพุธของทุกๆเดือนเราจะมีตารางไว้ให้แล้วก็แต่ละแบรนด์ก็จะเข้ามาร่วมสนับสนุนเราจะมีโค้ชนักกีฬาวิ่ง
อืม
เข้ามาเสริมนะครับช่วย เป็น pacer ที่วิ่งไปกับลูกค้าด้วยกันนะครับร่วมสนุกในการ วิ่งออกกำลังกายตอนเย็นห้ากิโลสิบกิโลในช่วงระยะเวลาตอนเย็นนะครับแล้วก็เรามีฟุตบอลคลินิกที่เรากำลังจะทำอยู่นะครับแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่เราโฟกัสตัวกีฬาเทนนิสเราก็เลย ร่วมกับทางคุณทามี่ในการจัดกีฬาตรงนี้ขึ้นมา
อือฮึ
ครับ
โอเคกระแสตอบรับตรงนี้เป็นเป็นไงบ้างครับกับผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ผลตอบรับเนี่ยของตรงนี้ผมมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
อือฮึ
นะครับว่าลูกค้าที่เขาให้เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วเข้ามาจอยตรงนี้เยอะมาก นะครับเราก็เลยมองว่าปีหน้าเนี่ยเรายังมีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยต่อเนื่องอยู่ไม่ว่ากระทั่ง running ฟุตบอลหรือแม้กระทั่งเทนนิสที่เรากำลังจะทำต่อเนื่องแล้วอาจจะขยายไปในกีฬาอื่นๆด้วย